สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราจะมาดู ห้า อันดับเกมต่อสู้นะครับแบบมันๆนะโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาฟาร์มกันแบบทั้งวันทั้งคืนนะและเป็นเกมที่ผมชอบมาก ห้า อันดับนะฮะมาดูกันว่านะครับจะมีเกมอะไรกันบ้างนะแล้วก็เกมที่เพื่อนๆชอบนะจะอยู่ใน ห้า อันดับนี้บ้างหรือเปล่านะฮะเอาเลยครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยกับอันดับที่ห้า อันดับที่ห้าก็คือ War Machine นะครับเกมนี้คือเป็นเกม Iron Man ใน Roblox นั่นแหละนะฮะซึ่งเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าเขาทำพวกเกี่ยวกับฟิสิกส์นะ Iron Man นี่คือโคตรสมจริงนะแล้วก็โคตรมันนะไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธนะครับ ability ต่างๆนี่คือมีให้เลือกใช้กันหลากหลายแล้วก็ถอดมาจากหนังยังไงอย่างนั้นเลยนะครับรวมถึงสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัว texture นะครับของ Iron Man นะทำออกมาได้คมชัดสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็พวกเอฟเฟกต์และวงระเบิดต่างๆนะฮะนี่นะฮะเข้ามาในเกมแล้วก็จะมีชุดให้เลือกใส่อย่างเงี้ยได้จากการสุ่มนะเงินก็คือเอามาจากในเกมนะฮะเราสามารถหาได้เลยนะฮะนี่เมื่อเราได้เงินจากในเกมแล้วเราก็มาเลือกสุ่มอย่างนี้เลยนะครับแล้วแต่เพื่อนจะมีความพยายามนะ ability ก็มีให้เลือกซื้อนะฮะโดยการใช้เงินในเกมนะฮะเมื่อเราเลือกชุดเสร็จแล้วนะครับสวมชุดแล้วเราก็บินได้เลยนะครับโดยการบินเนี่ยเราสามารถ dash กลางอากาศได้แบบโหอย่างนี้เลย โคตรโหดนะฮะเวลาลงจอดก็โคตรเท่นะ มันจะมีภารกิจให้เราทำแบบนี้นะฮะเราก็ไปจัดการนะโจรในบริเวณนั้นให้หมดนะครับรวมถึงจะมีเฮลิคอปเตอร์พิเศษมาอย่างนี้นะมันจะสุ่มมานะฮะถ้าเรากำจัดมันได้แล้วเราทำ damage ได้สูงสุดเราก็ได้ตังค์ด้วยนะฮะนี่นะฮะเราก็ต้องรีบไปกำจัดโจรนะฮะที่มันอยู่ตามจุดต่างๆของ map นะฮะซึ่งจริงๆเขามี quest ด้วยนะครับก็คือแบบเป็น quest รายวันอย่างนี้นะบาง quest ก็ให้บินชนต้นไม้บาง quest ก็ให้กำจัดโจรนั่นนู่นนี่นะฮะเราก็จะได้เงินมาทำการสุ่มชุดนะฮะ โอ้โหนี่ก็เป็นเกมที่บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับมาเวลแฟนคลับ Iron Man นี่คือห้ามพลาดเลยนะครับเป็นเกมใน Roblox ที่ทำออกมาโคตรสมจริงนะฮะผมว่าสนุกกว่าเกมจริงๆของเขาอีกด้วยซ้ำนะฮะ เอาละครับกับอันดับที่สี่นะครับ SkyFall Battle Fallen นะครับในแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ Skibidi นะคือไม่ควรพลาดเลยนะเพราะตอนนี้เขาเป็นแบบฤดูกาลที่แบบให้ซื้อชุด Skibidi ได้นะฮะนี่นะครับเราก็สามารถเป็นได้หมดเลยทั้ง skibiditoilet นะหรือว่าจะเป็นไอหัวลำโพงนะฮะหัวทีวีหัวอะไรคือมีหมดนะครับนี่เราก็เอาเพชรในเกมนะมาซื้อได้นะครับซึ่งตอนนี้เขาแจกโค้ดอยู่ที่หน้าเกมเขาด้วยนะฮะ นี่แล้วเราก็ตีบวกอาวงอาวุธได้นะครับเลือกได้นะว่าเราใช้อาวุธแบบระยะประชิดในการต่อสู้หรือเราจะมีอาวุธที่กลายร่างนะฮะเราจะใช้มันก็ได้เหมือนกันนะฮะนี่กลายร่างเป็นแบบไททันอย่างนี้นะครับแต่ก็สู้กับอาวุธธรรมดาก็บางทีก็อาจจะไม่ได้นะก็คืออยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับเกมนี้ก็บอกเลยว่าไม่ต้องฟาร์มให้เสียเวลานะครับ คือเราเก็บ gem แล้วก็ซื้ออาวุธแล้วก็ลงมาฟาดฟันกันใน map ด้านล่างได้เลยนะครับพอเวลาหมดนะครับเขาก็จะสรุปผลคะแนนด้วยนะว่าใครอยู่อันดับไหนนะฮะแล้วก็ได้รางวัลอะไรนะฮะแล้วเราก็จะได้เพชรตามอันดับที่เราได้ด้วยนะครับแล้วอาวุธคือหลากหลายมากนะเนี่ยอย่างนี้โอ้โห lightsaber ก็มีพลัง Force ก็มีนะเออลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะก็คืออาวุธแต่ละอย่างจะมี skill ประจำอาวุธด้วยนะฮะคือบอกเลยว่าโคตรเท่มากๆเลยนะครับใครที่ชอบแบบแนว skibidi นะหรือว่าแบบโอ้โหสู้กันแบบเอามันอย่างเดียวเนี่ยคือแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะฮะ มาที่ map ต่อมานะ map อันดับสามของผมนะก็คือ Strongest Battleground นะฮะโอ้โหเป็น map ตระกูล Battleground นะอันนี้เป็นจากเรื่องไซตามะนะฮะหรือคือ onepunchman นั่นเองนะครับที่จะให้เราได้สวมบทบาทนะเป็นไซตามะนะครับหรือว่าจะเป็น Silver Wolf นะฮะหรือว่าจะเป็นจีนอสได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็เลือกตัวนะแล้วก็ลงมาต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้อย่างนี้เลยนะครับนี่ถ้าเป็นไซตามะก็จะมีแบบหมัดต่อยเล่นต่อยจริงจังอะไรก็ว่ากันไปนะฮะและสิ่งที่ทำให้เกมนี้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะก็คือพวกวัตถุต่างๆใน map นี้นะครับบางทีพอเราใช้พลังเราต่อยไปเนี่ยก็คือมันแตกด้วยนะครับเนี่ยมันระบงระเบิดอย่างนี้นะครับพื้นนี่กระจงกระจายกันเลยทีเดียวนะครับต้นไม้นี่คือแหลกละเอียดนะครับรวมถึงตัวศัตรูหรือว่าตัวเรานะฮะหรือผู้เล่นคนอื่นก็ตามนะครับคือใส่ฟิสิกส์มาได้สมจริงมากๆเวลาโดนเตะโดนต่อยคือมีเซมีล้มอะไรเงี้ยนะครับคือแบบสมจริงมากๆเลยนะครับรวมถึงเขามีท่าไม้ตายด้วยนะครับคือเวลาเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเขาเรียกว่า energy เราเนี่ยมันเต็มเนี่ยเราก็สามารถกด G นะครับเพื่อกลายร่างนะหรือใช้ท่าไม้ตายนะแล้วแต่ว่าตัวนั้นมันมีอะไรนะอย่างตัวนี้เราเป็นไซตามะนะเห็นไหมเราก็มีพลังหมัดอย่างนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าโคตรมันนะใครยังไม่เคยลองไปลองกันเลยนะฮะ และมาถึงอันดับที่สองนะฮะกับ map ที่มีชื่อว่า Hero Battlegrounds นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นทีมงานเดียวกันหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามีหลายอย่างคือเหมือนกันมากเลยนะครับใน map นี้นะครับก็คือเป็น map จากอนิเมะ myheroacademia นั่นแหละนะครับนี่ใน map นี้นะครับก็จะให้เราได้สวมบทบาทนะครับเป็นหลายๆคนเลยนะแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกได้เลยนะครับอย่างในตอนนี้เนี่ยผมเป็นเดกุนะฮะก็มีพลังแบบ one for all อย่างนี้นะครับโอ้โหแล้วความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่ผมชอบแบบนี้มากกว่า map ไซตามะนะก็คือรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือมันพังทลายได้แบบสมจริงแล้วก็โคตรเมามันเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นเสาเวทีนะครับหรือว่าแผ่นกระเบื้องหรือว่าก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหคือแล้วแบบแสงเอฟเฟกต์คือมันสวยงามมากๆเลยนะครับรวมถึงใน map นี้นะครับจะมีท่าไม้ตายที่โคตรอลังการนะฮะ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าชาร์จท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันสุดจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนไปรับชมกันยาวๆก่อนที่จะไปขึ้นอันดับหนึ่งกันนะฮะ และสำหรับ map อันดับหนึ่งในดวงใจของผมก็คือ map HOURS นะฮะ map นี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ว่าเป็น map ที่ผมชอบมากๆเลยนะแล้วก็เล่นเป็นประจำเลยนะครับ เป็น map แนวแอคชั่นตะลุยด่านนะฮะสู้กับพวกตัวศัตรูแล้วก็สู้กับบอสนะครับโดยใช้ทักษะฝีมือของเราเองล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งใน map นี้นะครับในตอนเริ่มเกมเนี่ยเขาจะมีตัวละครให้เราเลือกเยอะมากมายเลยนะแล้วก็จะมีพลังแฝงให้เราเลือกนะครับไอตัวพลังแฝงเนี่ยคือมีหลากหลาย แล้วก็สามารถใส่ได้กับทุกตัวนะ อย่างตอนนี้นะผมเลือกพลังแฝงเป็นหยุดเวลาอย่างนี้นะครับ อ่า นี่เห็นไหม เราก็จะมีพลังหยุดเวลาไม่ว่าจะเป็นบอสไปอะไรคือ ก็ต้องอยู่ใต้พลังแฝงของเราอย่างนี้นะครับ แล้วในระหว่างด่านนะเวลาที่เราชนะด่านเนี่ยนะฮะ เราก็จะสามารถเพิ่ม skill ability เพิ่มเติมเราได้ด้วยนะครับ เห็นปะอย่างนี้คือผมเล่นเป็นตัวที่มันมี skill ในการสร้างป้อม หรือว่าสร้างตัวละครเข้ามาเป็นตัวช่วยอย่างนี้นะครับ สิ่งที่มันสนุกที่สุดในเกมนี้ก็คือการได้สู้กับบอสนะ การสู้กับบอสในเกมนี้คือเดือดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องใช้ทักษะการหลบหลีกนะครับ ควรรู้ว่าเวลาไหนควรหลีก เวลาไหนควรยืนเฉยๆนะ หรือเวลาไหนที่เราควรตอบโต้นะครับ โอ้โห อันนี้คือบอกเลยเลยว่าเป็น map หนึ่งที่โคตรมันแล้วก็เล่นไม่เบื่อเลยนะ ซึ่งพอเราเคลียร์เกมได้นะครับ เราก็ได้ตัวละครใหม่นะครับ เป็นรางวัลแล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งก็คือยังสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาแล้วนะครับนี่ก็คือ ห้า อันดับนะครับเกมต่อสู้โคตรมันแบบไม่ต้องฟาร์มนะครับสำหรับผมนะครับที่ผมถูกใจมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆมีเกมอื่นๆเกมไหนที่ถูกใจก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สอนพ่อเล่นคอมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ